สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเช้านี้ก็มาพบกับมามี้ Oscar เหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้มามีก็จะมาอัปเดตราคาข้าวอีกแล้วค่ะ จะบอกว่าทั้งข้าวนาปีและนาปรังนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้นำเสนอราคาที่เป็นราคากลางนะคะ แต่ละจังหวัดเลยเนาะราคาประจำวันที่ 5 ตุลาคม 2565 นะคะ จะบอกว่าไม่แผ่วจริงๆนะคะ ขึ้นเรื่อยๆนะสำหรับข้าวนาปี 64อ่ะทุกคนค่ะข้าวใหม่จะทยอยออกแล้วก็ช่างนะ แต่ว่าข้าวเก่าคือไม่แผ่วเลย ไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวนะข้าวเจ้าก็ดีค่ะหอมมะลิ 105 ก็ยังขึ้นอยู่เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันอ้อแต่สำหรับข้าวนาปรังทุกคนค่ะเห็นปรับขึ้นนิดหน่อยนะมีบางจังหวัด ส่วนหอมปทุมนะคงที่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ ย้ำนะวันนี้นำเสนอราคาที่เป็นราคากลางนะคะ ส่วนราคาระดับหมู่บ้านเนาะแต่ละพื้นที่อาจจะสูงต่ำเนาะนิดหน่อยคงห่างกันไม่เยอะเนาะมาค่ะทุกคนจะได้ไม่เสียเวลาเริ่มรายการแรกกันเลยนะคะ ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวนาปี 2564/65 ค่ะ จังหวัดขอนแก่น 10,200 บาทถึง 10,800 บาท ปรับเพิ่มขึ้นมานะคะ 100 บาทค่ะจากเมื่อวาน จังหวัดอุดรธานี 9,500 บาทถึง 10,100 บาท ปรับเพิ่มขึ้นมาเช่นกันนะคะ 200 บาทค่ะ จังหวัดสกลนคร 9,200 บาทถึง 10,500 บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ 9,600 บาทถึง 10,500 บาท จังหวัดอุบลราชธานี 8,500 บาทถึง 9,000 บาท จังหวัดมหาสารคาม 9,800 บาทถึง 10,500 บาท จังหวัดร้อยเอ็ด 9,000 บาทถึง 9,500 บาท จังหวัดชัยภูมิ 9,500 บาทถึง 10,000 บาท จังหวัดหนองบัวลำพู 11,300 บาท จังหวัดหนองคาย 9,500 บาทถึง 10,600 บาท ปรับเพิ่มขึ้นมานะคะ 200 บาทค่ะ จังหวัดมุกดาหาร 9,500 บาทถึง 10,500 บาทค่ะ รายการต่อมานะคะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคละนาปี 2564/65 ค่ะ จังหวัดอุดรธานี 8,700 บาทถึง 10,000 บาท ปรับเพิ่มขึ้นมาเช่นเดียวกันนะคะ 200 บาทค่ะ จังหวัดอำนาจเจริญ 7,500 บาทถึง 9,000 บาท จังหวัดมุกดาหาร 8,000 บาทถึง 8,500 บาทค่ะ รายการต่อมานะคะข้าวเจ้าค่ะทุกคนค่ะข้าวเปลือกหอมมะลิปี 2564/65 ค่ะ จังหวัดสุรินทร์ 14,800 บาทถึง 15,600 บาท จังหวัดนครราชสีมา 15,000 บาทถึง 15,500 บาท จังหวัดอุบลราชธานี 13,600 บาทถึง 14,300 บาท จังหวัดศรีสะเกษ 14,000 บาทถึง 15,500 บาท จังหวัดบุรีรัมย์ 14,100 บาทถึง 15,000 บาท จังหวัดร้อยเอ็ด 14,000 บาทถึง 15,000 บาท จังหวัดมหาสารคาม 12,500 บาทถึง 15,300 บาท จังหวัดยโสธร 13,200 บาทถึง 15,800 บาท จังหวัดชัยภูมิ 13,000 บาทถึง 14,000 บาท จังหวัดอำนาจเจริญ 13,900 บาทถึง 15,400 บาท จังหวัดนครพนม 14,800 บาทถึง 15,800 บาท ปรับเพิ่มขึ้นมานะคะ 100 บาทค่ะทุกคน จังหวัดขอนแก่น 14,400 บาทถึง 15,400 บาท จังหวัดสกลนคร 14,500 บาทถึง 15,800 บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ 14,500 บาทถึง 15,500 บาท จังหวัดอุดรธานี 13,500 บาทถึง 14,500 บาท ปรับเพิ่มขึ้นมาเช่นกันนะคะ 100 บาทค่ะ จังหวัดหนองบัวลำพู 14,800 บาทถึง 15,600 บาท จังหวัดหนองคาย 13,700 บาทถึง 14,200 บาท จังหวัดมุกดาหาร 15,000 บาทถึง 15,500 บาทค่ะ รายการต่อมาดูข้าวนาปลังค่ะทุกคนค่ะข้าวเปลือกเจ้านาปลังปี 2565 นะคะ จังหวัดนครสวรรค์ 9,500 บาทถึง 9,700 บาท ปรับเพิ่มขึ้นมานะคะ 100 บาทค่ะ จังหวัดพิจิตร 9,200 บาทถึง 9,500 บาท จังหวัดพิษณุโลก 9,300 บาทถึง 9,500 บาท จังหวัดกำแพงเพชร 9,400 บาทถึง 9,500 บาท ปรับเพิ่มขึ้นมาเช่นกันค่ะ 100 บาท จังหวัดสุโขทัย 9,100 บาทถึง 9,200 บาท จังหวัดสุพรรณบุรี 9,500 บาทถึง 9,600 บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ 9,200 บาทถึง 9,300 บาท จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 9,500 บาทถึง 9,600 บาท จังหวัดชัยนาท 9,500 บาทถึง 9,700 บาท จังหวัดลพบุรี 9,200 บาทถึง 9,400 บาท จังหวัดอุทัยธานี 9,000 บาทถึง 9,400 บาท จังหวัดฉะเชิงเทรา 9,400 บาทถึง 9,500 บาท จังหวัดราชบุรี 9,600 บาทถึง 9,700 บาท จังหวัดนครนายก 9,600 บาท จังหวัดปทุมธานี 9,300 บาทถึง 9,500 บาท จังหวัดนครปฐม 9,500 บาทถึง 9,700 บาท จังหวัดอ่างทอง 9,400 บาทถึง 9,500 บาท จังหวัดสิงห์บุรี 9,400 บาทถึง 9,700 บาท รายการต่อมานะคะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคละนาปรังปี 2565 ค่ะ จังหวัดขอนแก่นเนาะไม่ขึ้นป้ายนะคะไม่รับซื้อ จังหวัดสกลนครนะคะ 9,500 บาทหนองคายเช่นเดียวกันกับขอนแก่นค่ะ จังหวัดแพร่ 9,000 บาทนะคะ อันนี้คือข้าวนาปรังเนาะเป็นข้าวเหนียวเมล็ดคละ มาดูรายการสุดท้ายค่ะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้นะคะข้าวเปลือกปทุมธานีนาปรังปี 2564/65 ค่ะ จังหวัดสุพรรณบุรี 11,300 บาทถึง 11,400 บาท จังหวัดราชบุรี 11,700 บาทถึง 11,800 บาท จังหวัดชัยนาท 11,000 บาท จังหวัดลพบุรี 10,000 บาทถึง 10,200 บาท จังหวัดสิงห์บุรี 11,000 บาทถึง 1,500 บาท จังหวัดปทุมธานี 18,000 บาท และสุดท้ายจังหวัดนครนายก 19,000 บาทค่ะทุกคน เห็นราคาข้าวกันแล้วเนาะ ใครยังมีข้าวเหลือนะคะ ข้าวนาปี 64 เนาะ ลองนำไปขายดูได้นะ ถ้าเราเหลือกินเหลือใช้เนาะ มามี้ต้องขอขอบคุณนะคะ ข้อมูลดีๆ นี้จากกรมการค้าภายใน ขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ ทุกคน มามี้ได้นำเสนอจบลงไปแล้วนะ หากคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มามี้ด้วยนะคะ มามี้จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปเนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปใหม่ๆ ของมามี้ค่ะ แล้วพบกันอีกทีในวันพรุ่งนี้นะ 6 โมงเช้า สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกคนมากค่ะ บ๊ายบาย